ทางเข้าพิพิธภัณฑ์ โบราณ โอเค ได้เลย
หลุมยี่ห้าคือตรงไหนครับ จะมีหมายเลขบอกตรงที่
อันนี้สิเป็น หม้องเพิ่นขุดอันพบกระดูก และไหลาย หม้องดั้งเดิมนะจ๊ะ หม้องดั้งเดิมเด้พี่น้องสิพาเที่ยวชม
ตรงนั้นจะบอกหมดเลยครับ
อืม สิเป็น นี่แหละจ้ะ แหล่งมรดกโลกบ้านเชียง <laughs> สิพาเพื่อนๆมาเมืองแล้วจ้ะ มาดูมาชม เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่ กระดูกคนแปดศอกแล้วก็ไฮไลท์ที่เพิ่น ที่ อันนี้บ่แม่นเพิ่นได้จัดแสดงนี่เพิ่นขุดพ้อ ฮะ ฮะ เออ มันไม่ได้นะมันทำ YouTube นะ เออ มันต้องทำอัด นี่จ้ะ เพิ่นสิเป็น มาเที่ยวมาชมเด้อเพื่อนๆ อืม พี่น้องเบิ่ง นี่ละมองเพิ่นขุดพ้อ มองมองแห่งเล็กเลย อารยะอารยธรรมห้าพันปี นี่เห็นบ่เห็นคนบ่เห็น เห็นกระดูกบ่ นั่นละจ้ะ เพิ่นขุดพ้อเพิ่นเพิ่นสิเป็นวัดเด้อันนี้เพิ่นอนุรักษ์ไว้ สมัยแต่ พอลอกเก่าเพิ่น มาเยี่ยมมาชมกับเบิ่งหม้องนี้ล่ะจ้ะ แต่สมัย ห้าสิบหกสิบปีละบัง เพิ่นก็จัดนิทรรศการไว้ ไว้ให้ มาเที่ยวมาชมจ้ะ นี่จ้ะ ของจริงเลยพี่น้องของแท้ๆเลยล่ะ เป็น หม้องที่พิพิธภัณฑ์อีกเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เพิ่นเอาไปจัดแสดงแต่ว่าหม้องนี้หม้อง หม้องเริ่มแรกที่เขาเจ้าเพิ่นขุดพ้อ ขุดพ้อว่าบ้านเชียงมีของโบราณเป็น เป็นไหหรือเป็นกระดูกจังซี้นะจ๊ะ เพิ่นจัดแสดง เลยว่า ยายต้อยเลยว่าสิมานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่ง ได้เบิ่ง จะเป็นของเก่าของโบราณ ที่ที่เพิ่นขุดพ้อ แต่สมัยยายต้อยพันใหญ่ๆพุ่นล่ะแต่น้อยๆอยู่พุ่น เพิ่นขุดพ้อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็จัดไว้นี่เลยเด้พี่น้อง อีกซุมหนึ่งเพิ่นก็ ไปจัดไว้ จัดไว้หม้องที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เพิ่นจะไปร่วมไว้หั่น แต่ว่าบัดนี้เพิ่น เพิ่นจัดไว้ จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวมาชมให้ ประชาชนทั้งหลายนี่แหละมาเที่ยวมาชม ไหก็ยังคงสภาพสภาพดีก็มีเด้พี่น้องสภาพดีดียังเลย สภาพเพิ่นก็ยังดีอยู่เด้ ก็มีบางหม่องหม่องหม่องสิแตกมุนไปเนาะตาม สิแตกสิมุนไปเพราะว่ามันเป็น มันก็ ตั้งห้าพันปี ห้าพันกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะ ห้าพันกว่าปีที่เพิ่นขุดพ้อขึ้นมานี่ อันนั้นก็จะเป็นกระดูก เป็นของมนุษย์ ที่ในยุคหิน พี่น้องมึงเด้อ จะเป็นกระดูก เพิ่นก็เอาไว้จังซี่เลยเด้พ่อเพิ่นเพิ่นขุดพ้อพบเพิ่นก็ เอาไว้ให้ให้เฮาเห็นจังซี่แบบนี้เลย ให้เฮาได้เบิ่งได้ชม อยู่พิพิธภัณฑ์เพิ่นก็สิไป เอาไว้หลายกว่านี้ เพิ่นขุดพบขุดพ้อแล้วเพิ่นก็ เพิ่นบ่เคลื่อนย้ายนะพวกนี้เพิ่นบ่เคลื่อนย้ายพี่น้อง เพิ่นก็จัดไว้หมดนี้เลยจัดไว้ ให้นักท่องเที่ยวมา มาได้เบิ่งได้ชมด้วยตาตัวเองจังซี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นร่างอีกร่างหนึ่ง อันนี้ร่างอีกร่างหนึ่ง แต่ละร่างนี่จะมีสมบัติของไผของมันนะพี่น้อง จะมีสมบัติ สมบัติเพิ่นที่เขาเจ้าให้กันของคนตายสมัยก่อนเนาะ เขาเจ้าจะบ่อัน จะมีสมบัติไผมัน ก็จะมีไหเงินไหคำ คือโบราณเพิ่นว่าล่ะเพิ่นเขาเจ้าไว้ให้แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เผาแหม บ่ได้เผา บ่ได้เผา เขาเจ้าเอาก็สิมี เอาไว้ให้กัน บ่ได้เผาเด้ อืม เห็นบ่ ผู้ใดอยากเบิ่งจริงๆก็มาเที่ยวมาชมเด้อยายต้อยสิพามาแวะมาเบิ่ง มาแวะมาเบิ่ง ก็จะเป็นวัดเก่าวัดโพในเพิ่นเอิ้นวัดโพใน เราก็เที่ยวชม สิพาพี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นสิขุดไว้เพิ่นก็เอาไว้จังซี่เด้ บ่ได้เคลื่อนย้ายไปไส อันอันอันซุ่มอยู่นี่นะ พระเจ้าพ่อพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นมาปีนั้นเนาะ ยายต้อยเป็นเด็กน้อยที่เพิ่นมา เพิ่นมาชมมาเยี่ยมมาชม มาเบิ่งบอนนี่ล่ะจ้ะบองนี่ล่ะ วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบมีนาพศสองพันสิบห้า เวลาสิบสี่ จุดสามศูนย์นเพื่อทอดพระเนตรการขุดค้น นี่แหละพี่น้องขึ้นมา แต่วันที่สิบมีนาพศสองพันสิบห้าพี่น้อง ยายต้อยเขาก็ออกโรงเรียน จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นร่างร่างหนึ่ง ก็จะมีโครงกระดูกก็จะมีไห มีเครื่องใส่เครื่องใส่ของผู้ตายเลยจ้ะ พระเจ้าก็สิเอามาให้กัน ฟังไว้น้ำกันเลยเด้พี่น้องฟังไว้น้ำกัน ฟังไว้น้ำกัน อันนี้เป็นเป็น เป็นบ้านขุดเจอจริงๆที่ที่ที่พิพิธภัณฑ์นั่น เพิ่นเอาแค่ไปจัดแสดง มันเจอจริงๆอยู่ตรงนี้จ้ะ อยู่ตรงนี้ ผู้ใดมักของเก่าโบราณคือของ อารยธรรม ห้าพันปีก็มาเบิ่งหม่องนี้พี่น้อง สำหรับผู้มักเบิ่งโบราณเนาะของโบราณ อันนี้เพิ่นก็จัดแสดงเป็นรูปภาพ เครื่องมือเครื่องใส่โบราณ นี่สินะ เป็นลูกกระพวนเป็นลูกกระพวน อันนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตาโบราณ เพิ่นก็จัด แนวล่าสัตว์เพิ่นนะแนวล่าสัตว์ นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นสัตว์ได้พี่น้อง นะ อวัยวะครบก็ยังครบทุกส่วนเนี่ย อวัยวะครบทุกส่วน จะเป็นอวัยวะของวัว เบิ่งเล็บเบิ่งหยังเพิ่นก็ยังดีๆเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นรูปภาพเนาะ มาที่นี่ อันใดอันมันดีเนี่ยเพิ่นก็ เพิ่นก็จะเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์อันนี้ จัดเอาไว้หม้องนี้ ผู้ใดมักเป็นโบราณ ก็จะประมาณนี้ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจในของโบราณก็ให้มาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง แล้วก็มอง มองเพิ่นขุด พ้อก็อยู่ตรงนี้จ้ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ จ้ะ คุณไห แปลกนี่พี่น้องห้าพันปี สภาพไง ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเด้ได้เด้พี่น้องได้เด้ ได้ อันนี้ก็จะเป็นของโบราณที่เพิ่นขุดมาได้เพิ่นเพิ่นจัดไว้แสดงเนาะ นี่จ้ะมันเป็นลูกกระพวนแน่เป็น อิหยังแน่บุเฮาก็บ่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องมืออัน ทำมาหากินเครื่องมือล่าสัตว์ เครื่องมือล่าสัตว์นี่นะพี่น้อง เป็นรูปกระพวน ของจริง ก็จะประมาณนี้ จักเพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดอีหยังบุ่นน่ะเนาะเฮาก็บ่รู้เนาะ จะเป็นไหใบเล็กๆที่เก็บไว้ เก็บไว้ ถ้าใส่ ถ้าใส่ การประกอบอาหารนั่นล่ะของชาวโบราณห้าพันปีสมัยก่อน ของคนโบราณเพิ่นใส่เฮาก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแบบนี้เนาะ เฮาบ่รู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเอาไปใช้แบบใด เพิ่นก็ ขุดขึ้นมา แล้วมาจัดแสดงไว้พี่น้อง แต่ว่าลวดลายเพิ่นเฮ็ดวิจิตรดีดีอันน้อยๆดอกแต่ว่าเฮ็ดงามแหม เบิ่ง ซูมกล้องไปไกลงามอีหลี งาม นี่เพิ่นขุดพ้อ เพิ่นก็ สภาพยังสมบูรณ์เด้พี่น้องสภาพยังสมบูรณ์ดี จะประมาณนี้ลักษณะอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาษาอีกแบบหนึ่ง เครื่องมือของใช้ของของเพิ่น ยุคเก่าๆล่ะจ้ะยุคโบราณล่ะห้าพันปีพี่น้อง สภาพยังดีอยู่เด้แจ๋วเลย อันนี้ก็จะเป็น เพิ่นเอิ้นอีหยังฮะ สมัยห้าพันหกร้อยปีมาแล้ว แนวใส่เพิ่นนั่นล่ะแนวใส่เพิ่นสมัยคนยุคยุคเก่ายุคหินนั่นล่ะจ้ะ อันนี้สิเป็นของจริงของจริง มันก็ยังสภาพดีๆเลยพี่น้องยังสภาพดีๆอยู่ ไม่ได้เสียหายหม่องตรงใดเด้ เพิ่นก็ ขุดขึ้นมาเพิ่นก็มาปัดฝุ่นปัดหยังออกเพิ่นก็มาจัดตั้งแสดง แสดงไว้ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ นี่ นี่ก็จะมีเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ เครื่องประดับเป็นลูกกระพวนเป็น อันนี้จะเป็นขวาน จ้ะ อันนี้เป็นโบราณคดีเพิ่น แต่สมัยก่อนๆพุ่นล่ะเพิ่นมาพ้อเพิ่นมาขุด เพิ่นก็ค่อยปัดค่อยหยังออก พ่อรอเก้ากับพระราชินีเพิ่นได้เยี่ยมชม แต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้าจ้ะ